สวัสดีครับ ผมนายสุปชัย รุจิชัย จบการศึกษาชั้นปริญญาตรีคณะวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิศวกรรมโยธาจากมหาวิทยาลัยศรีปทุม ประสบการณ์ทำงานนะครับ ทำงานในด้านอสังหาริมทรัพย์ในแนวราบนะครับ ก่อสร้างบ้านที่พักอาศัย ตั้งแต่ก่อนเรียนจบมหาวิทยาลัยจนถึงปัจจุบันซึ่งมากกว่า 20 ปี ปัจจุบันรับตำแหน่งผู้จัดการทั่วไปดูแลงานจัดการงานหลายส่วน ตั้งแต่งานขายประมาณการราคาจัดซื้อจัดจ้างรวมถึงงานก่อสร้าง ในส่วนงานขายเรามีทีมงานและบุคลากรที่มีประสบการณ์ในการขายบ้านมามากกว่า 20 ปี ที่จะคอยแนะนำท่านเป็นขั้นตอนอย่างเป็นระบบนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดทางท่านเนี่ยไม่ต้องการที่จะ นำเงินเก็บมาปลูกสร้างบ้าน ทางเราก็มีบริการประสานงานขอสินเชื่อให้กับท่านซึ่งสามารถกู้ได้ถึง 100% ในการนำมาปลูกสร้างบ้านกับทางเรา ในส่วนของงานก่อสร้างเรามีระบบโครงสร้าง SCS ซึ่งรู้จักกันในนามของ Seacon Construction System ซึ่งผ่านการพิสูจน์มาแล้วยาวนานกว่า 60 ปี จึงทำให้เรากล้ารับประกันโครงสร้างยาวนานถึง 20 ปี และเรายังมี subcontractor ที่มีฝีมือดี มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ตั้งแต่ช่างมุงหลังคา ก่ออิฐฉาบปูน ปูกระเบื้อง ทาสี ไฟฟ้าประปา ตลอดจนมีการควบคุมคุณภาพที่ดี และมีการตรวจสอบถึง 3 ขั้นตอน คือ 1. โดย Project Manager 2. โดย QC และขั้นสุดท้ายโดยผู้บริหาร เราจึงมั่นใจได้ว่าบ้านที่เราก่อสร้างทุกหลังจะมีคุณภาพที่ดี พร้อมส่งมอบถึงมือลูกค้าให้ใช้เวลาดีๆกับครอบครัว ในส่วนของงานประมาณราคา เราได้นำระบบ Building Information Modeling เข้ามาใช้ หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า BIM คือการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ มาเขียนเป็นแบบภาพ 3 มิติ โดยละเอียดทุกส่วนของงาน และนำมาประมวลผล นั่นทำให้เราได้ทั้งปริมาณวัสดุและแรงงานที่จะต้องใช้ในการสร้างบ้าน และเราได้นำมาพัฒนาต่อยอดให้สามารถออกเอกสารจัดซื้อและจัดจ้างได้ในคราวเดียวกันครับ เราจะเรียกสั้นๆว่า SCBIM ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้เราคิดราคาได้แม่นยำรวดเร็วทำให้ลูกค้าได้บ้านในราคาที่ถูกต้องสมเหตุสมผล ครับ ซึ่งถือเป็นบริษัทรับสร้างบ้านรายแรกๆที่นำระบบนี้เข้ามาใช้ครับ